บริการพระ ที่รับน้ำไหม ถวายน้ำเลย
ถ้าจุดที่สองกับจุดที่หนึ่งจะเต็มแล้วนะท่านสามารถจับจองบริเวณนี้ได้สัมผัสใกล้ชิดกับต้นเทียนและกับขบวนการแสดงอย่างดีนะครับมาจากไหนครับมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ แล้วอยู่ข้างนอก ถามภาษาอังกฤษตอบเลย มาจากไหนครับ อำนาจเจริญโอ้ยใกล้ๆกันนี่เอง อำนาจเจริญ
เมืองใหญ่พามีมงคล ยาผูกสร้างว่ามันจะไม่แง่อยู่หรอครับปู่
ป๋ามาจากไหนป๋า
ครับ
รัฐบาลครับโดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท ได้ยกระดับงานแห่เทียนให้เป็นงานระดับโลก เป็นหมุดหมายสำคัญของทุกคนที่พลาดไม่ได้นะครับโดยในปีนี้มีกิจกรรมพิเศษสุดอลังการ รัฐบาลได้จัดให้มีงานวิจิตรห้าภาคแสงสีแห่งศรัทธา ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่างานแห่เทียนปีนี้ ยิ่งใหญ่ ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาต้องขอบคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านรัฐมนตรี เสริมศักดิ์นะครับท่านรัฐมนตรี เสียงกันตินันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ถ้าท่านสังเกตเมื่อวานนี้ท่านได้มานะครับก็จะมีนายอำเภอทุกอำเภอแล้วก็มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกเขตนะครับมาร่วมขบวนด้วย รวมถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศบาลนครรวมทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เนรมิตให้งานปีนี้ยิ่งใหญ่และก็มีความประทับใจกันจริงๆครับ ถ้าจำกันได้ว่าปีนี้ เราก็เป็นจังหวัดเดียวในในภาคอีสานแล้วก็เป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่รัฐบาลได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมที่วัดป่าใหญ่วัดมหาวนารามนะครับหลายท่านก็คงได้เดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ขอขอบคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินและรัฐบาลจากใจของชาว อุบลราชธานีนะครับ และเคลื่อนขบวนมาแล้วนะครับเป็นขบวนจากอำเภอนาจลวยนะครับ อำเภอนาจลวยเป็นบ้านเกิดของศิลปินต่ายอรไทยศิลปินจากแกรมมี่โกลด์อำเภอนาจลวยนะครับเทศบาลตำบล ภูจองนายอยโรงเรียนนาจลวยการแสดงชุดนา นาฏนารีศรีอีสานขับขานตำนานแห่เทียนพรรษา นะครับ
Ladies and gentlemen, this is the show from Najaluai School named นาฏนารีศรีอีสานขับขานตำนานแห่เทียนพรรษา It means the beautiful Isan ladies dance for showing the history of the unique candle festival in Ubon Ratchathani. This show is supported by Mister Withiya Wun Noisu, the Chief Director Officer of Najaluai, Mister Jamroen Khampan, the Mayor of Najaluai Sub-District Municipality, and Mister Kiti Narong Mai Board Director, together with the administrators of Mathayom Najaluai School.
ครับและจุดนี้เป็นจุดแสดงที่สองนะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมที่จะแสดงเป็นการแสดงจากโรงเรียนมัธยมนาจรวยนะครับชุดนาฏนารีศรีอีสานขับขานตำนานแห่เทียนพรรษาถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับผู้แสดงด้วยครับ